โอ้โห พิ้งกี้สาวิกา อวดลุคล่าสุด เหมือนธัญญ่ามาก ทำคนดูทะลุล้านวิว หลังจากเจอมรสุมคดีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D ในเวลาต่อมาพิ้งกี้สาวิกาชัยเดชก็มีข่าวดีอีกครั้งค่ะ หลังศาลอนุญาตปลดกำไล EM เนื่องจากเพื่อความสะดวกในการรับงานแสดง ซึ่งในเวลาต่อมาพิงกี้ก็ได้อวดลุคใหม่ตัดผมสั้นกว่าเดิมค่ะ โดยเธอได้โพสต์แคปชั่นว่า Hi เด็กหญิงสาวิกา ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์อาทิ เรื่องร้ายๆขอให้ผ่านไปให้หมด มีแต่ความสุขสดชื่นนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ เด็กมอต้นน่ารักค่ะ เป็นต้นค่ะ ล่าสุดนะคะก็ทำเอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ค่ะ เมื่อพิ้งกี้สาวิกาอวดลุคล่าสุดที่ดูเหมือนกับธัญญ่าธัญเรศมากๆ ทำคนดูทะลุ 1.6 ล้านวิวไปแล้วล่ะค่ะ โดยเธอได้โพสต์คลิปวิดีโอระบุข้อความว่า รับคนเช็ดกระจกเพิ่มไหมครับลูกพี่ ท่ามกลางชาวเน็ตที่สะดุดตาในลุคนี้นะคะ และพร้อมใจกันแสดงความคิดเห็น เช่น เหมือนพี่ธัญญ่ามาก เหมือนจริง ฉันก็คิดแบบเธอแต่ไม่กล้าเม้นเป็นต้นค่ะ